แซลมอนแคนดี้ครับนี่ ขั้นตอนต่อไปครับเราจะเอาแหนบอันนี้มาคีบก้างออกก่อนนี่เราจะมาบ้างกันทุกคนผมบอกก่อนนะห้ามตัดให้ขาดนะเอาแบบเกือบนี่อย่างนี้
เฮ้ย โอ้
เดี๋ยวเราจะมาปรุงเครื่องปรุงกันครับ
มีอะไรบ้างพี่
น้ำตาลเกลือมีพริกน้ำตาล1ถุงครับ เกลือครับ พริกอันนี้กินเผ็ดปะ
พี่สามกินหน่อยดิ
พี่ถามกินไม่ค่อยเผ็ดอะดิงั้นก็ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน มานี่อันนี้คือปูไปก่อนทุกคนนี่เอาน้องมานอนตรงนี้ทุกคนแล้วก็เราเอาอันนี้ทุกคนสาดไปเลยเห็นปะเราจะต้องเอาส่วนผสมของเราเนี่ยเข้าไปสู่ทุกอนูใช้คำว่าทุกอนูเลยนะของแซลมอนเดี๋ยวเรามาแรปกันครับผมไม่ให้อากาศเข้าแรปเสร็จแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นกันนะครับแช่ไว้12ชั่วโมง ปิดไม่ได้เอานี้ดันไว้
แต่ห้ามไฟเปิด
เอาอะไรมาแปะไหมห้ามเปิดเด็ดขาดนี่ห้ามเปิดเดี๋ยวมีอะไร 12ชั่วโมงผ่านไปครับผมใครเปิด เดี๋ยวไปทำกันต่อครับโอเคเดี๋ยวเราจะเอาเนี้ยไปล้างกันโอเค น้ำที่2ครับคือเราจะล้างอันนี้ให้สะอาดเลยขั้นตอนสุดท้ายครับเดี๋ยวเราจะมาวางไว้ตรงนี้แล้วเราจะหมักด้วยน้ำผึ้ง นี่แล้วรสชาติเดี๋ยวดูเอาแม่งทุกอนูขั้นตอนสุดท้ายครับเราจะมาแรปกันแล้วไปแช่ตู้เย็นไม่ง่ายเมนูนี้ผมบอกเลยไม่ง่ายเลยเพราะมันใช้เวลาใช้แบบโอ้โหความชำนาญโอเคครับเดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นกันเลย มาทุกคนผ่านไปอีก5ชั่วโมงห้ามเปิดขยับอีกละ
เดี๋ยวมากินต่อที่ช่อง3ซับ